นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อริยายชาติยาชาโตนาภิชานามิสันจิตจะปานังตี ติณโอกาสบัดนี้ เราจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องโสดสงองค์ศรัทธาบารมี ที่เราท่านนิสราธานะบดีทั้งหลาย ได้ตั้งใจกันมาบำเพ็ญกุศลบุญญาราศี วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์เป็นวันที่ห้ากุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ ขอเหล่าพุทธบริษัททั้งหลายผู้มีศรัทธาเลื่อมใส ที่พากันตั้งใจบำเพ็ญกุศลบุญญาราศีกันมาในเขตพระพุทธศาสนา ถือเอาองค์เสด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นประธาน ความดีทั้งหลายที่เธอได้นอบน้อมกระทำตามองค์เสด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ความดีเหล่านี้ไม่เคยเสื่อมไปจากใจของเธอ เธอก็คงรักษาความดีของเธอเหมือนกับเกลือที่รักษาความเค็ม การตั้งใจประพฤติปฏิบัติเพราะเราเชื่อว่า หนทางนี้จะทำให้เราพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย ถึงกำลังใจของเราจะยังไม่เพียงพอต่อการได้ถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันก็ตามที แต่เราก็อาศัยความดีอาศัยความเพียรที่มี อาศัยจิตที่มีความตั้งมั่น ที่จะไม่เลิกลาในการทำความดี มีความปรารถนาอันเป็นอธิษฐานบารมีของเราคือถือนิพพานชาตินี้เป็นที่ไป มีกำลังใจที่เราหยิบยื่นใช้อยู่ทุกลมหายใจเข้าออกก็คือเมตตาบารมี ทุกครั้งที่เราได้ทำความดี ในขณะนึกถึงองค์เสด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็เชื่อภูมิใจในชีวิตของเราว่าเราเกิดมาไม่เสียเปล่าไม่เป็นโมฆะบุรุษ ไม่เป็นโมฆสตรี คือเรายังใช้ชีวิตและอินทรีย์ของเราที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ โดยที่ไม่ต้องพลาดไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายหรือเป็นสัตว์เดรัจฉาน เรายังมีวาสนาที่เกิดมาและยังมีศรัทธาเลื่อมใสต่อองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรายังมีวาสนาที่ทำให้ใจของเรานั้นยังนึกถึงทำความดีแล้วก็ตั้งใจละความชั่ว ยังจิตใจของเราให้มีความ ละความละโมบโลภมากในใจของเราซึ่งเป็นต้นเหตุของความทุกข์ของเรา ละความเกลียดชังคนอื่นอันเป็นต้นเหตุของความทุกข์ของเรา ละความหลงไหลในชีวิตที่เป็นไปด้วยความเพลิดเพลินจนลืมความจริงในสิ่งที่มีความไม่แน่นอน แต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดที่เราต้องเจอกันแน่ก็คือความตาย ความดีเหล่านี้ที่เราตั้งใจทำตามคำสั่งสอนขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ชื่อว่าเธอมีบุญวาสนาบารมีที่ทำกันมาดี คนที่เกิดมาในโลกใบนี้ ที่โบราณอาจารย์ท่านเคยกล่าวไว้ว่า คนที่เขาจะตายจากความเป็นมนุษย์จะได้ไปสุคติ ก็ไม่ต่างกับคน เหมือนกับเขาของโค แต่คนที่ต้องตายแล้วต้องกลับไปนรกใหม่ ก็เหมือนกับคนของโค นั้นคนที่เกิดมาในโลกมนุษย์ใบนี้ส่วนใหญ่ก็คือต้องกลับไปตกนรกกันใหม่ น้อยนักที่จะมีนิสัยที่จะพ้นจากการเกิด แล้วไม่ต้องตกนรกได้ไปสวรรค์ ได้ไปเป็นพรหมหรือได้ไปถึงถึงซึ่งนิพพานหรือได้มีสิทธิ์ที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ ก็ยังมีจำนวนน้อยมาก เพราะกว่ามนุษย์ที่เราเกิดมา มันจะสิ้นเวรสิ้นกรรมที่เราทำไว้อย่างเช่นปาณาติบาตก็ดี กรรมที่เราเป็นคนที่เบียดเบียนทั้งคนและสัตว์มามากต่อมากก็ดี กรรมเหล่านี้ไม่ใช่ว่ามันถูกชดใช้ให้การเกิดเพียงครั้งเดียวแล้วเธอจะรอดพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายไปนิพพานได้เลยทันทีทันใดก็หาไม่ การเกิดของคนที่ต้องมาชดใช้กรรมในโลกมนุษย์อย่างน้อยก็ต้องห้าร้อยชาติ ในห้าร้อยชาติทุกชาติก็ต้องเกิดมาบางทีก็พลาดลงนรกต่อไป แล้วกลับมาเกิดใหม่ อย่างน้อยก็อีกห้าร้อยชาติ ในห้าร้อยชาติก็พลาดอีกก็ตกนรกก็กลับมาเกิดใหม่ วนเวียนอยู่อย่างนี้เมื่อไหร่จึงจะมีจิตที่ยินดีและพอใจ ที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ให้ได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายถูกไหมทุกคน วาสนาของตนที่ได้พบกัลยาณชนหรือว่ากัลยาณมิตรที่พาให้เราคิดและทำความดีมันก็ไม่ใช่ที่ว่าเราจะเจอได้ง่ายๆบุญก็คือส่วนบุญบาปก็ยังเป็นส่วนของบาป กว่าบุญที่เราจะทำมาสะสมมีกำลังเพียงพอที่จะอยู่เหนือบาปได้พอที่จะมีจิตคิดดีได้ เห็นความชั่วเป็นของไม่ดีได้มันก็ต้องใช้เวลาสะสมบุญบารมีไว้มาก แต่การเกิดแต่ละภพแต่ละชาติเราจะได้ทำความดีมันก็ไม่ได้มีโอกาสทำได้ง่ายๆ เพราะการเกิดเป็นของยาก การหาความสุขใส่ตัวก็ยากการดิ้นรนชีวิตที่จะหาความดีให้มันเกิดขึ้นกับตัวเองก็แสนยาก จะมีสิ่งหนึ่งที่เรามีโดย โดยนิสัย ที่ทำกันมายาวนานเขาเรียกเป็นสายของคนที่เคยทำความดีกันอย่างนี้มานานก็คือความกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกับบิดามารดาความที่มีความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ความที่มีความกตัญญูรู้คุณต่อท่านผู้มีพระคุณต่อเราแม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานเราก็รู้คุณเขา ธมเทวดาเราก็รู้คุณท่านอย่างนี้เป็นต้น อย่างน้อยความดีสิ่งนี้ก็ยังอยู่ในใจของเราไม่ได้เสื่อมคลาย มันติดตัวของเรามานานตั้งแต่ยุคสมัย การเวียนว่ายตายเกิดนับเป็นหลายอสงไขยกัปไม่ถ้วน และความดีเหล่านี้ก็คอยหล่อเลี้ยงจิตใจของเรา ทำให้มีโอกาสได้เจอเจอคนดี คนที่นำพาให้เราสามารถคิดในทางที่ตรงคิดแล้วเห็นทางที่ถูกแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติละความชั่วกันมาโดยตลอด ถึงเราจะยังละไม่เก่งกำลังใจของเรายังไม่เต็มเพียงพอที่จะพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย แต่เราก็ตั้งใจละของเรามาเรื่อยๆไป บางครั้งเราอาจจะพลาดลงนรกบ้างแต่การกลับมาเกิดในสมัยใหม่สมัยที่เป็นมนุษย์อีกคราวเราอาจจะโชคดีตรงที่เรามี เชื้อไขของความกตัญญูกตเวทีที่มันยังมีอยู่ เราจึงได้มีโอกาสพบครูบาอาจารย์บ้าง พบท่านที่เขาดีกับเราบ้างพบคนที่เขาเคยเกื้อกูลสงเคราะห์เราและเราก็เคยตอบแทนความดีของท่าน หรือว่าใครสักคนที่เขาคิดตอบแทนความดีของเราเขาก็ชักพาเราไปทำความดีให้เราได้มีกำลังใจดีขึ้น ในความดีทั้งหมดที่มันหล่อเลี้ยงใจเรามายาวนานมันก็อาศัยสิ่งที่เป็นเนื้อแท้ในใจก็คือความกตัญญูเป็นหลัก นั้นความกตัญญูจะเป็นสิ่งที่นำพาให้เราเจอดีได้ แต่ในเวลาเดียวกัน ถ้าเรายังเจอดีไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ดีเราก็อาจจะมีช่วงเวลาที่ทำพลาดได้ ผิดพลาดตกนรกได้เหมือนกันอาจจะมีปาณาติบาตฆ่าคนฆ่าสัตว์ก็ได้อาจจะมีความเกลียดความโกรธถึงขั้นเครียดแค้นพยาบาทคนนั้นคนนี้แล้วก็จองเวรจองกรรมในการเกิดชาติต่อๆไปก็ได้ สิ่งนี้มันเป็นหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นได้แน่อยู่แล้วกว่าเราจะมีความดีตามที่พระพุทธเจ้าสอนเราให้ละความชั่วให้เด็ดขาด โดยไม่ย้อนกลับมาทำความชั่วอีกเลย มันก็ใช้เวลาที่กว่าเราจะเจอดีอย่างนี้ก็นานแสนนาน เราจึงนำเรื่องของ พระองคุลิมาน เอามาเป็นเครื่องพิจารณาเป็นแบบของกำลังใจของเราให้เห็นว่าท่านก็เป็นผู้ที่มีความกตัญญูเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขมาก่อน ความดีของท่านในส่วนนี้มีเป็นกำลังของท่าน กตัญญูต่อบิดา กตัญญูต่อมารดา กตัญญูต่อครูบาอาจารย์ มีจิตอ่อนน้อม เป็นคนว่าง่าย สอนง่าย เป็นคนตั้งใจทำอะไรก็มีสัจจะ มีความตั้งมั่นในการปฏิบัติตามคำสั่งและคำสอนของผู้ที่มีพระคุณเสมอ นี่คือเลือดเนื้อเชื้อไขที่ท่านมีของท่านมาอย่างนี้ แต่เพียงอาศัยว่ากัลยาณมิตรที่ท่านพบเจอ มันยังไม่พบเจอคนดี ถ้าหากไปเจอครูบาอาจารย์ที่ไม่ดี ก็อาจจะมีความคิดพาให้เราประพฤติตนไปในทางไม่ดีก็ได้ ไม่มีใครแล้วพ้นเวรพ้นกรรม เราจะมีเรื่องกับใครหมายความว่าเขากับเราต้องเคยมีเรื่องกันมาก่อน เขาจะด่าเราโดยที่ไม่มีเหตุในปัจจุบันเนี่ยมันก็ต้องมีเหตุในอดีตชาติมาก่อน นั้นเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่หนีไม่พ้นกฎของกรรม นั้นคนทุกคนที่เราได้ยินเรื่องราวของการเกิดเรื่องเกิดราวของทุกคนที่เขาเป็นเรื่องให้เราไม่สบายใจบ้าง เป็นเรื่องที่เรารับรู้แล้วมันน่าสงสารบ้าง มันก็ไม่มีอะไรเกินไปกว่า สิ่งที่เขาเคยประทุษร้ายกันมาก่อนทั้งนั้น จะหมดสิ้นเมื่อไหร่ก็เมื่อคนนั้นยับยั้งความชั่วโดยสิ้นแล้ว ถึงจะไม่มีเวรมีกรรมต่อใครต่อไป ความประพฤติ อันมีจิตอ่อนน้อม มีความยินดีต่อผู้ที่มีพระคุณ ตอบแทนผู้มีพระคุณเสมอ มีความเคารพ มีจิตใจที่ไม่มีความแข็งกระด้าง ในทั้งถ้อยคำและวาจาและกริยา เป็นบุคคลที่ศึกษาอะไรก็ว่าง่ายสอนง่าย อย่างเนี้ย พื้นฐานของความดีอย่างนี้วันใดวันหนึ่งถ้าเราเจอบุคคลที่เป็นกัลยาณมิตรคือคนดี เขาสั่งเขาสอนอะไรเรา เราก็คงถึงความดีไม่ยากถูกไหมล่ะ แต่ถ้าเราคนเป็นคนแข็งกระด้าง ดื้อด้านว่ายากสอนยาก มีมานะถือตัวถือตนมาก ต่อให้เราเจอคนดีที่เป็นกัลยาณมิตรเขาจะสั่งสอนเรายังไง เราก็คงปฏิบัติตามยาก บุคคลผู้นั้นจะถ้อยฟังถ้อยคำของผู้ที่เป็นบัณฑิต หรือบุคคลที่เป็นกัลยาณมิตรผู้ใดที่สั่งสอนตักเตือนสิ่งใดชี้ทางสว่างให้ให้แก่ท่านด้วยเรื่องอะไร ท่านก็จะน้อมใจประพฤติตามและคิดตามเสมอ โอกาสที่จะบรรลุมรรคผลมีไหมล่ะ ก็ต้องมีได้ไม่ยาก รวมความแล้วกรรมความชั่วก็คือกรรมความชั่ว กรรมความดีที่ทำก็มีเป็นส่วนของกรรมความดี มันก็แข่งขันกันไปตามแล้วแต่ว่าเราจะมีวาสนาไปเจอคนที่เป็นกัลยาณมิตรหรือเปล่า ใครก็ทำให้เราโกรธเขาจะประทุษร้ายเรายังไงอย่าพยาบาทอย่าอาฆาตกับใครเขา เพราะถ้าเราพยาบาทอาฆาตไม่รู้จักคำว่าให้อภัย เราจะต้องตามไปเจอเจอคนที่เขาทำเราเราทำเขาไม่เลิกไม่ลา เรามีสิ่งเดียวที่เรายังไม่มีก็คือความรู้ที่ยังไม่ครบ ความรู้จริงมันยังไม่ครบเราจึงต้องรู้ไม่จริงเรื่อยไปความรู้ไม่จริงก็ทำให้เราต้องเจอเจอเรื่องที่ไม่จริงไม่รู้จักจบจากสิ้น ไอ้ความไม่จริงที่ต้องเจอก็มีแต่เรื่องที่ทำลายความสุขของเราเสมอ ในโลกนี้ก็เรื่องไม่จริง นรกก็ไม่จริง สวรรค์ก็ไม่จริงพรหมโลกก็ยังมีไม่มีอยู่จริง ถ้ามีอยู่จริงเราคงไม่มีความเคลื่อนตัวไปจากที่นั่นที่นี่ที่ไหนเราอยู่ก็ต้องเป็นสุขตลอดไป โลกมนุษย์เราอยู่ก็ต้องเป็นสุขตลอดกาลตลอดสมัย นี่มันเป็นยังเป็นเรื่องของการความรู้ที่เรายังหาความจริงไม่ครบ วิชาที่ทำให้เรารู้ครบเราก็ยังไม่เจอใครสอน แต่พอเรามาเจอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีวิชาครบมีทั้งจรณะวิชามีทั้งความประพฤติอันเป็นทางที่ทำให้เราพ้นจากความทุกข์แต่เราก็มีศรัทธาน้อย มีศรัทธาแต่กำลังใจเราก็อ่อน เลยทำให้การเล่ร่อนในวัฏสงสารของเรามันก็เลยจบ ได้ยาก นั้นเมื่อเธอมีวาสนาบารมีมาเกิดทันในสมัยองค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสดาทรงได้แสดงวิชาความรู้ของพระองค์อย่างสมบูรณ์แบบ จรณะคือหนทางที่เป็นการปฏิบัติเป็นการสำรวมกายวาจาใจของเราตั้งแต่มีทานศีลและภาวนาเป็นต้น มีความประพฤติอันงดงามคือความอ่อนโยนและก็ความอ่อนน้อมกตัญญูกตเวที มีการที่จะสดับรับฟังได้ความตั้งอกตั้งใจแล้วก็กระทำตามโดยไม่ลังเลและสงสัย เมื่อไรที่เธอมีความประพฤติและได้ทั้งวิชามีความประพฤติเป็นจรณะอันสมบูรณ์บริบูรณ์ดี โอกาสที่เธอจะสุคติคือหนทางที่เธอจะไปสู่สุคติมันมีกับเธอแน่ นั้นโอกาสวาสนาบารมีของเธอมีอยู่แล้วเธอก็ไม่ควรจะละความดีของเธอไปเสีย ตั้งใจอย่าได้ประมาทในชีวิตเอานะ ความชั่วอย่าได้ทำอีกเลย นั้นเธอจงจำว่าจริยาของผู้ที่เขาละความชั่วตามที่พระพุทธเจ้าสอน ท่านใช้กำลังใจของท่านอย่างนี้ ถึงจะได้ชื่อว่าเป็นอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนา คนที่ไม่สามารถใช้กำลังใจละความชั่วของตัวเองได้ จะได้ชื่อว่าจะเป็นอริยสาวกของพระพุทธเจ้าได้ตอนไหน มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะเธอไม่ได้ศรัทธาความจริงที่พระพุทธเจ้าสอน ว่าสิ่งที่เธอกำลังเกิดเป็นผลคือความชั่วของเธอนะ เธอเคยทำมา เธอเคยประทุษร้ายกันมา เธอหยุดเสียเถิด หยุดเถอะนะ อย่าทำ อย่าทำร้ายใคร เขาทำร้ายเราก็อย่าทำร้ายตอบ เขาคิดประทุษร้ายเราก็อย่าคิดประทุษร้ายตอบ ใครเขาจะมากลับประทุษร้ายเราถึงเพียงนี้เล่า ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกนะ แต่นั่นน่ะท่านนำมาก แล้วมีคนประทุษร้ายท่านมาก แต่ท่านยังหยุดใจของท่านได้ นี่คืออาริยะ ท่านจึงกล่าวว่าตั้งแต่ท่านบวชคือการที่ท่านเห็นอริยสัจ เห็นโทษของการเกิด เห็นโทษของการสร้างเวรสร้างกรรม ท่านหยุดแล้วอันเป็นเหตุของความทุกข์ทั้งหลาย ท่านไม่ทำ บัดนั้นตั้งแต่บัดนั้นมาท่านไม่เคยที่จะฆ่าสัตว์หรือเบียดเบียนใครเลย ท่านจึงกล่าวเป็นถ้อยคำอันเป็นสัจวาจา เมื่อท่านเปล่งวาจาอย่างนี้แล้ว สิ่งใดที่ท่านพูดออกไปมันจึงเป็นจริงได้ เธอก็เหมือนกันทุกคนนะ เมื่อไรที่เธอมีความเคารพจริงในพระรัตนตรัย และเอ่ยถ้อยคำวาจาว่านับแต่นี้เราไม่เคย นับแต่วันนี้ที่เราไหว้พระตั้งใจเคารพพระพุทธเจ้าเชื่อฟังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะไม่ทำความชั่ว เราจะไม่คิดกระทำความชั่วต่อใคร เราจะไม่คิดประทุษร้ายใครทั้งกายวาจาใจ ต่อเขาจะเบียดเบียนประทุษร้ายเราถึงชีวิตก็ตาม ถ้าเธอทำได้ เธอจะประสงค์ขออะไรจากพระล่ะ สัจวาจาของเธอย่อมเป็นสัจวาจาเป็นคำสัตย์เสมอ สิ่งใดที่คนนั้นเป็นทุกข์ คนนี้เดือดร้อน เธอก็ขอให้เขาจงพ้นเถิด ขอให้เขาจงคลายความทุกข์ความเป็นอันตรายต่อเขาเสียเถิด เธอทำได้ ความดีของเธอนี่แหละที่มีกำลังใหญ่ เธอสามารถจะเปล่งวาจาถ้อยคำของเธอปัดเป่าความเดือดร้อนให้กับใครก็ได้ เพราะเธอมี รวมความแล้วก็ขอให้ความดีที่เธอได้ยินได้ฟังมาเนี่ย พอเป็นคติสอนใจเธอบ้าง ไปพิจารณาถึงสิ่งที่เป็นความจริงที่พระอริยะของพระพุทธเจ้าทุกองค์ท่านปฏิบัติกันอย่างไร เมื่อไหร่ที่เราจะสามารถถึงความดีได้เราต้องมีอะไรเป็นพื้นเป็นฐาน และถ้าเราไม่มีความดีแบบนี้เมื่อไหร่เราจะได้มรรคได้ผลอีกยาวนาน ในการที่เธอได้มีอย่างน้อยก็คือความกตัญญูกตเวทีกันมา เป็นคนมีจิตใจมีน้ำใจมีมีเมตตา ยังเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือเกื้อกูลทั้งคนและสัตว์กันมาก่อน ยังแบ่งปันสิ่งที่เป็นความสุขให้คนอื่นเขาเป็นสุขบ้างก็ยังทำกันมา เพียงแต่ว่ากำลังใจของเธอต้องหนักแน่นในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน แล้วก็ละความชั่วให้ขาด หันมาเชื่อองค์สมเด็จพระชินวรและเชื่อว่าการเดินไปข้างหน้าของเราถึงมันจะต้องเผชิญกับเรื่องเลวร้ายเพียงไรก็ตาม แต่เราไม่ต้องกลับมาเกิด เราไม่ตกนรก เราไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมานต่อไปแล้ว ถ้ามันทุกข์ก็แค่ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เอาบุญความดีที่เราทำไว้มาเป็นกำลังของเราดีกว่า เอาแค่ใจเราปรารถนาไปนิพพานก็ตั้งใจไปนิพพาน ตั้งใจไม่ทำความชั่วก็เลิกทำความชั่วเสีย แล้วก็เข้มแข็งต่อการทำความดี นั่นขอให้เธอที่ตั้งใจทำความดีจงรักษากำลังใจให้ได้ เหมือนกับพระอริยสาวกของพระพุทธเจ้าทุกองค์ที่ผ่านมา ที่สุดแห่งการที่เราได้แสดงพระธรรมเทศนามา ขอให้สัจจวาจาอันเป็นคำจริงในพระอริยสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบกันมา เธอทั้งหลายผู้มีตั้งจิตจะปรารถนาที่หวังจะได้เข้าถึงซึ่งอริยมรรคและอริยผล จงเป็นผู้พ้นภัยในสิ่งที่เธอทุกคนกำลังพึงเจอและเป็นผู้ทำลายความชั่วได้อย่างเด็ดขาด มีกำลังใจแน่วแน่เชื่อมั่นในความดีและทำความดีอย่างเอาชีวิตเข้าแลก ถึงอริยมรรคและอริยผลตามความปรารถนาของเธอตั้งแต่พระโสดาบันได้ในชาติปัจจุบันจนถึงอรหัตผล จนที่สุดแล้วก็ขอให้เท้าของเธอทุกคนได้ก้าวถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันด้วยเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้